ลุงเข้ม หนูกลับมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครูสอนอะไรบ้างล่ะฮะ
สอนเรื่องไข้มาลาเรียไวแวกซ์ค่ะ ครูดาวบอกว่าหมู่บ้านเราอยู่ใกล้ป่าเขาและมีแหล่งน้ำ ให้ระวังอย่าให้ยุงก้นปล่องตัวเมียกัดได้นะคะ ถ้ามันมีเชื้อมาลาเรีย เชื้อก็จะเข้าร่างกายเรา
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ายุงตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียตัวไหนมีเชื้อมาลาเรียตัวไหนไม่มีเชื้อ
นั่นนะสิคะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราระวังอย่าให้ยุงกัด ครูบอกว่ายุงก้นปล่องออกหากินตั้งแต่หัวค่ำจนถึงรุ่งเช้าอ่ะ
อ๋อ ยุงมันชอบนอนกลางวันเหมือนเจ้าต๋องพี่ชายเราเนี่ยก็ไม่รู้หายหัวไปไหน
ครูบอกว่ามาลาเรียเป็นโรคติดต่อ ถ้ายุงกัดคนที่มีเชื้อมาลาเรีย แล้วดูดเลือดคนนั้น เชื้อจะเข้าไปโตอยู่ในตัวยุง พอยุงไปกัดใคร คนที่ถูกกัดก็จะติดเชื้อมาลาเรียไปด้วยอ่ะ
นี่แน่ ไอตัวเนี้ยมีเชื้อมาลาเรียไหมเนี่ย
ถ้ามีเชื้อแล้วกัดลุงนะ อีก10 กว่าวันเนี่ย ลุงก็จะหนาวสั่นไปเลย
แหม เก่งจริงนะตัวแค่นี้ จำที่ครูสอนได้เยอะจัง
ก็หนูสมองดี สอบได้ที่หนึ่งนี่นะ
สมองดีแต่ลืมสมุดการบ้าน
อุ๊ย
สวัสดีค่ะลุงกำนัน
อุ๊ย ครูมา สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับครู ไงแม่คนสมองดีสอบได้ที่หนึ่งต้องให้ครูเอาสมุดตามมาให้
ก็หนูจะไปทำตอนเช้า
ไม่ได้จ้ะครูให้การบ้านเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนเราก็ต้องทำที่บ้าน
ดีเลยครู ผมอยากรู้เรื่องไข้มาลาเรียอยู่พอดี มันเหมือนไข้ป่าไหมครับ
มันก็โรคเดียวกันค่ะลุงกำนัน เรียกไข้ป่าเพราะส่วนมากคนมีไข้หลังไปป่าบางทีเรียกตามอาการของโรคเป็นไข้หนาวสั่นก็เรียกไข้จับสั่น
แล้วมาลาเรียไวแวกซ์มันเป็นยังไงล่ะ
เป็นเชื้อมาลาเรียชนิดหนึ่งค่ะเรียกไวแวกซ์หรือ PV ก็ได้คนที่ติดเชื้ออาจมีอาการนี้ไม่รุนแรงนักแต่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะแถมยังซ่อนตัวเงียบๆอยู่ในร่างกายคนได้นานหลายปีไม่รู้จะออกฤทธิ์เดชวันไหนนะคะ
อ้าว แล้วมันซ่อนอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะ
ในตับค่ะลุงทำให้ไข้กลับ บางคนก็เป็นเป็นหายหายเป็นแล้วเป็นอีก ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องกินยาให้ครบและหมดสมบูรณ์ตามที่หมอให้มานะคะ อันนี้ต้องย้ำกันทุกครั้ง
ไม่เหมือนติ๊ตีครูสั่งอะไรก็ทำตามหมดเลยนะครูเนอะ
จ้าทำตามแต่ลืมสมุดการบ้าน
ก็ ครูยังไม่ได้สอนเรื่องอย่าลืมสมุดการบ้านนี่คะ
อ้าวโทษครูอีกแน่
<laughs> ลืมเรื่องนี้ไม่เป็นไร แต่เรื่องสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจก็คือ ยุงก้นปล่องออกหากินช่วงหัวค่ำถึงเช้ามืด เราต้องป้องกันตัวเองอย่าให้ยุงกัดนะคะ ไว้ครูจะมาคุยให้ฟังว่าป้องกันได้ยังไง ไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู